สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะดาราเดลี่บันเทิง LIVE จะพาคุณผู้ชมไป VDO CALL ต่อสายตรงถึงโรงพยาบาล กับคุณพ่อป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างพี่แมนการิน ที่ตอนนี้เจ้าตัวย้ายสำมะโนครัวไปเฝ้าศรีภรรยาสุดที่รักเกลรดา ที่เพิ่งจะคลอดลูกชายคนแรก คือก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้ให้แฟนๆถ่ายเล่นๆกันด้วยว่า ทั้งคู่จะตั้งชื่อลูกชายว่าอะไร และวันนี้เราจะพาไปเปิดที่มาของชื่อน้องกราฟกันแบบหมดเปลือก ตามพี่แจ็คไปพูดคุยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่แมนครับอยู่กับผมแจ็คผู้สื่อข่าวดาราเดลี่นะครับ
อือฮึ สวัสดีครับ
ครับยินดีด้วยกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ครับ ขอบคุณพี่แจ๊คนะครับขอบคุณดาราเดลี่ทุกคนเลยนะครับ
ครับความรู้สึกที่ได้เห็นน้องกราฟ
ลืมตาดูโลก
อืมเป็นยังไงยังไงก็ต้องถามเป็นความถามโง่ๆแต่ขอขอถามหน่อย
จริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดีใจมากๆครับเพราะว่า ตั้งใจแล้วก็ แบบรอคอยมานานมากๆนะครับคือผม ไม่รู้จะพูดยังไงครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดพูดถึงความรู้สึกก็คงไม่ต่างกับเกลนะครับแต่ก็ เห็นลูกปุ๊บก็ความรู้สึกตื่นเต้นแบบทำอะไรไม่ถูกก็ตามมาเลยนะครับแล้วก็ เหมือนแบบเราได้เห็นจังหวะที่เขาได้ออกมาด้วยครับ ก็เลยยิ่งแบบว่า เหมือนแบบเป็นภาพที่ตราตรึงและประทับใจจริงๆครับในจุดนั้น ดีใจมากๆครับพี่แจ็คสุดๆ
เพื่อนๆนักแสดงในวงการได้รับขวัญน้องยังไงกันบ้างครับตอนนี้ได้สร้อยได้อะไร
โอ้ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบส่งกำลังใจกันมาแล้วก็ VDO CALL กันนะครับแล้วก็เอ่อมีส่งขนมมีส่งของมาให้มีอะไรเงี้ยบ้างเล็กน้อยครับนะครับแล้วก็หลายๆคนก็อยากจะมาเยี่ยมมากๆครับแต่ด้วยความที่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดพอดีอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบจะเข้ามาที่นี่จะค่อนข้างยากมากๆเขาห้ามใครเยี่ยมเลยครับขนาดคุณพ่อคุณแม่ยังมาไม่ได้เลยครับ จำกัดคนเข้าจำกัดคนเข้าเลยครับ
ถามพี่แมนนะก่อนหน้านั้นที่บอกเร่งรีบเข้าโรงโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นอะ
คือตอนนั้นเนี่ยเอ่อที่เร่งรีบอะครับมันเป็นเรื่องของ การเกิดแบบเขาเรียกว่าเหตุการณ์หรือ เอ่อข้อมูลที่คุณหมอเคยบอกมาว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ดังต่อไปนี้เนี่ยให้เราเนี่ยคอยระมัดระวังเลยและมีโอกาสที่จะแบบท้อง คลอดออกมาได้ก่อนกำหนดครับ แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นมันมีเลือดออกมาอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยพอมีเลือดออกมาปั๊บเนี่ยเราหาข้อมูลกันครับเขาบอกว่าถ้าเกิดมีเลือดออกมานะเราต้องรีบที่จะมาโรงพยาบาลเลยเพราะมีโอกาสที่จะคลอดได้ทันที ด้วยความที่ผมเองอะตั้งใจกับเกลว่าอยากจะมีน้องเนี่ยคลอดออกมาเนี่ยช่วง สามสิบเก้า สัปดาห์ ซึ่งเขาบอกว่าพอครบ สามสิบเก้า สัปดาห์เนี่ยระบบต่างๆในร่างกายของเขาเนี่ยจะถูกพัฒนาได้อย่างแบบสมบูรณ์แบบที่สุด เราก็เลยพยายามแค่ภาวนาว่าอยากให้เขาเนี่ยออกมาได้ถึง สามสิบเก้า สัปดาห์ อยู่ในท้องคุณแม่ได้นานที่สุด แต่โอกาสของการคลอดจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสคลอดได้แบบว่า ตั้งแต่แบบ สามสิบหก สัปดาห์เลยครับ เขาเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดจนมาถึง สามสิบแปด ที่ถือว่าเป็นระยะปลอดภัย นะครับ ในช่วงจังหวะระยะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์หรือมันมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกเราต้องตื่นเต้นและลุ้นตลอดเวลาเลยว่า เฮ้ย เราจะคลอดออกมาเลยหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ลุ้นระทึกตลอด ผมพยายามถามคุณพ่อหลายๆคนที่เคยมีน้องมาก่อนว่า เฮ้ย เวลาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยตื่นเต้นเหมือนผมไหมวะ อะไรเงี้ย ทุกคนก็บอกว่า เฮ้ย ตื่นเต้นเหมือนกัน บางทีแบบว่า เฮ้ย ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน ลืมนู่นลืมนี่มาโรงพยาบาล อะไรเงี้ยครับ หรือบางทีก็เหมือนแบบ มีแบบความแบบกังวลใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ และตัวผมเองเนี่ยมันเป็นการแบบ คลอดในช่วงที่แบบโควิดด้วยอะครับ พี่แจ็คเข้าใจอารมณ์ว่าทุกครั้งที่มาโรงพยาบาลเนี่ย เราจะต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างไหมครับ ถ้าเกิดเรากลับบ้านเนี่ยนะครับ เราจะต้องกลับมาสวอปใหม่ สวอปจมูกอะทุกครั้ง แล้วรอผลสองชั่วโมงครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราหมอบอกว่า เฮ้ย ปากมดลูกยังไม่เปิดนะ คุณกลับบ้านไปก่อน นั่นหมายความว่า เราต้องกลับมาโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเกิดภาวะลุ้นหรือการแบบตื่นเต้นแบบนี้อีก แล้วต้องสวอปอีก แล้วรออีกสองชั่วโมงทุกครั้งเลย มันเลยทำให้ผมเนี่ยเหมือนแบบต้องเตรียมพร้อมแบบซ้อมแบบว่าเก็บของเก็บกระเป๋าขึ้นนู่นขึ้นนี่ที่ทุกคนเห็นแบบว่าเฮ้ยลุ้นตามพี่แมนจังเลยอะไรเงี้ยครับ นั่นคือมันเกิดการแบบ การเตรียมลุ้นในช่วงแบบโควิดที่ทุกคนต้องพร้อมตลอดเวลาครับ มันไม่เหมือนตอนแบบสมัยก่อนที่แบบไม่ได้มีโควิดนะครับ ถ้าเราลืมนู่นลืมนี่เนี่ยเราสามารถขับรถกลับมาเอาได้ถูกไหม แต่เนี่ยถ้าเกิดเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยออกไม่ได้นะครับ นี่ผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยครับ ผมอยู่หนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วผมก็ ไม่ได้ออกจากตัวชายคาอาคารของโรงพยาบาลเลยครับ ถ้าผมออกไปเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยผมกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมต้องสวอปจมูกใหม่แล้วรอผลสองชั่วโมงว่าผมไม่เป็นโควิดผมถึงขึ้นไปหาเกลได้นะครับ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ นี่คือมาตรการของโรงพยาบาลเลยครับ นี่คือความยากของการแบบมาคลอดช่วงนี้จริงๆครับ แค่นั้นเลย หลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมต้องเตรียมขนาดนั้น นี่แหละผมบอกเลยว่ามันมีความยุ่งยากของความเข้มงวดของการเข้าโรงพยาบาลด้วย
ครับมาคุยเรื่องชื่อของน้องกราฟหน่อยจริงๆได้ยินว่าตั้งชื่อไว้หลายชื่อมากความหมายของกราฟนี่มีนัยยะอะไรไหมฮะเกี่ยวกับ
ตัวเลข
ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คืออย่างนี้ครับ คือเราอ่ะคิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ทำไมถึงมาจบที่กราฟ กราฟเนี่ยมันจะมีความคล้องกับเกลครับ เกลเนี่ยเขาเหมือนสเกล สเกลคือแบบว่ามันเป็นตารางใช่ไหมครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะแบบ เอ่อ ถ้าเรียนวิศวะหรือเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะมีสเกลเกิดขึ้นในการทำ dot หรือแบบการแบบ เอ่อ ทำแบบเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับทาง ทางแบบวิทยาศาสตร์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยจะใช้สเกลใช่ไหมครับ เหมือนนับสเกลอะครับ แล้วกราฟเองเนี่ยก็เป็นเหมือนตัวมาตรวัดหรือเป็นเหมือนแกนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นหุ้นก็ต้องมีกราฟถูกไหมครับ การวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ก็ต้องใช้กราฟ หรือการแบบคำนวณต่างๆ ก็ต้องใช้กราฟหมดเลย ผมก็เลยมองว่ากราฟกับสเกลเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กัน เหมือนกับชื่อแม่กับลูกอะครับ จะคล้ายๆกัน ก็เลยใช้ชื่อกราฟนั่นแหละครับ เป็นชื่อที่อยู่ในใจ
ตอนนี้ชื่อจริงได้ตั้งยังฮะ
และก็ ตั้งแล้วครับ
ชื่อว่า
ชื่อ ชื่อจริงชื่อกรทัศน์ครับ
ก่อนทัศน์
กรทัศน์เนี่ยมันสะกดอย่างนี้ครับ กอไก่รอเรือ ทอทงไม้หันอากาศชอช้างแค่นั้นเลยครับ กรทัศน์วราพัฒน์ครับ คือผมนามสกุลวราพัฒน์ การินวราพัฒน์ใช่ไหมครับ ลูกชื่อกรทัศน์วราพัฒน์ กรทัศน์เนี่ยขึ้นต้นด้วยกอไก่รอเรือ มาจากการินและรดาก็คือพ่อและแม่
ก็ความหมายความหมายก็ดีพอสม
แค่นั้นเลยครับ ครับ ก็ความหมายก็ดีครับ ก็คือแบบผู้สร้างสิ่งที่สำคัญสุดแค่นั้นเองครับ ความหมายของกรทัศน์
เห็นก่อนน้องคลอดมีการเล่นเกมให้ให้ทายชื่อ ทายชื่อลูกด้วยอย่างเงี้ยตอนนี้ให้รางวัลแฟนๆยังฮะมีการ
โอ้โห เอา เอางี้พี่แจ๊คผมยังไม่มีเวลาทำเลยเลยครับ ทุกวันนี้คือแบบว่าอยู่กับแบบพยาบาล เรียนรู้เขา เรียนรู้ลูก เพราะว่าเรายังมือใหม่กันทั้งคู่ครับ ต้องพยายามที่จะเอาเขาเข้าเต้าด้วยอย่างเงี้ยครับ เพื่อกระตุ้นน้ำนมแม่ครับ แล้วแบบว่าตอนนี้เองเนี่ยน้องกราฟเองอะครับ เขาก็เหมือนแบบชอบเข้าเต้าขวา เต้าซ้ายเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เลยพยายามที่จะแบบว่าอยู่ในช่วงของความแบบงุ่นง่านในการที่จะฝึกฝั่งนี้อยู่ครับ ก็เลยทำให้เหมือนแบบใช้เวลาอยู่กับตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไหนจะต้องแบบมาเรียนรู้วิธีการดูแลเด็กอ่อน การอาบน้ำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสแบบไปเข้าไปดูในเรื่องของการแจกรางวัลเลย แต่คิดว่าเดี๋ยวพอออกไปจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วมีเวลามากกว่านี้ก็คงจะแบบไปประกาศผลเรื่องชื่อครับ นะครับประมาณ
พี่ขอถามหน่อยก่อนหน้านี้จริงๆเกลกับแมนก็กว่าจะมีน้องก็แบบก็ทำกันมาสี่ครั้งใช่ไหมฮะหมายว่าเราหาวิธี
ใช่ครับ
สุขภาพของคุณแม่ณวันนี้เป็นยังไงบ้างหลังคลอดครับ
สุขภาพดีมากครับ เขาเป็นคนดูแลตัวเองค่อนข้างดีครับ แล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะครับ พอหลังจากที่เขาผ่าคลอดแล้วเนี่ย อีกวันหนึ่งเขาก็พยายามที่จะเดินเลยนะครับ เพราะไม่อยากให้แผลเนี่ยเขามีพังผืด เขาก็พยายามเดินเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าเขาเป็นคน เป็นคนที่เขาเรียกว่าฟื้นตัวเร็วมากๆนะครับ คือดูจากสภาพแล้วคือดีมากๆ และตอนนี้ก็กำลังนั่งแบบว่าคุยกับพี่พยาบาลในเรื่องของการแบบให้เข้าเต้าซ้ายอยู่นะครับ ดีครับคุณแม่โอเค happy มากๆเลย ไม่ได้มีปัญหาเลยครับตอนนี้
ตอนนี้วางแผนจะเลี้ยงน้องกันยังไงฮะในภาวะโควิดแบบนี้เนี่ยโอ้โหมัน
ให้แม่มาช่วยไหม
ค่อนข้างยากใช่ไหมแต่ผมว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีครับพี่แจ๊คเพราะว่าเราได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับพ่อแม่ลูกเพราะว่าหนึ่งคือเราก็ไปไหนค่อนข้างยากช่วงนี้ใช่ไหมครับเรื่องของงานเองก็แบบมีการจำกัดงานแบบอยู่ในช่วงของการทำเฉพาะออนไลน์ไม่ได้ออกไปเจอผู้คนมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้เหมือนแบบเราได้เรียนรู้กันมากขึ้นด้วยแล้วเราก็เลี้ยงกันเองด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ่อ คิดว่าการเลี้ยงเนี่ยก็คงจะเป็นการแบบค่อยดูแบบเป็นวันต่อวันครับจะไม่ค่อยมองอะไรแบบ ยากหรือไกลๆเกินไปเพราะว่าการดูในแต่ละวันเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างเช่นเราเรียนรู้เขาว่าเออวันเนี้ยถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าเต้าซ้ายได้อย่างเงี้ยอ่ะเราก็ happy ในวันนี้ละเราอย่าเพิ่งไปมองอะไรไกลๆอย่างเช่นแบบว่าเขาจะเรียนอะไรหรือเขาจะไปขนาดไหนอย่างเงี้ยครับเอาเป็นว่าวันต่อวันไปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเครียดนะครับ พยายามให้คุณแม่อ่ะ แบบมีเป้าหมายว่าเออพยายาม relax chill ๆเดี๋ยวก็จะมีน้ำนมอย่างเงี้ยนั่นคือเป้าหมายหนึ่งที่แบบว่าถ้าเขามีน้ำนมแล้วแล้วก็ happy ละอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายแบบเนี้ยคือเป้าหมายที่มาทำให้เราแบบ มีความสุขแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะครับเราไม่ได้วางแผนไกลอะไรมากเอาแค่วันต่อวันตามที่คุณหมอเขาแนะนำแค่นี้เลยแหละครับพี่แจ็ค
อยู่กันมาสองคนตอนนี้เป็นสามแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนไหมจากเลขสองตอนนี้เป็นเลขสามในแง่ของ
<chuckles>
<laughs> เลขตอนนี้เป็นเลขสามแล้วนะ
ก็น่าจะ ก็น่าจะสนุกขึ้นครับพี่ <chuckles> ก็น่าจะมีความมันมากขึ้นนะครับแล้วก็ พอจากสองเป็นสามผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเห็นก็คือเรา เราก็คงจะแบบมองเป้าหมายชีวิตที่ชัดขึ้นแล้วก็เราอาจจะรู้ว่าเออสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไรในชีวิตมากกว่าเดิม แล้วก็คิดว่าคงจะทำเพื่ออะไรนะครับสิ่งหนึ่งก็คือความสมบูรณ์ของครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกด้วยนะครับก็ ก็ ก็คงจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับแล้วก็คงจะแบบว่า พยายามที่จะดูแลให้ให้ดีครับให้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ดูแลทั้งแม่ด้วยนะครับดูแลทั้งลูกด้วยอันนี้คือสิ่งที่แบบอยากจะบอกเพราะว่าบางคนแบบอาจจะแบบลืมดูแลแม่ไปเห่อลูกจนเกินไปอ่ะอาจจะละเลยจนแม่น้อยใจเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าตามที่หาข้อมูลมาอาจจะมีเรื่องของแบบฮอร์โมนด้วยอะไรเงี้ยครับที่อาจจะทำให้คุณแม่น้อยใจนะช่วงนี้คุณพ่อเห่อลูกอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ balance ของของความรักการใส่ใจมันก็เป็นเรื่องที่ ที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ก็ต้องพยายามดูแลความรู้สึกให้ได้อันนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับพี่แจ๊ค
แต่ตามไอจีของแมนแล้วโอ้โหประคับประหงม
ดูแลดี
<chuckles>
แฟนดีมากเลยมันไม่มีตกบกพร่องเลยสุดยอดแล้วล่ะ
มันก็มีครับพี่แจ๊คมันก็มีครับพี่แจ๊คจริงๆแล้วเนี่ย มันด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเนาะบางทีเราอาจจะแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้มองความแบบ ละเอียดหรืออาจจะแบบมองข้ามความรู้สึกอะไรบางอย่างไปครับผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนก็มีด้วยความที่แบบผู้ชายมันแมนก็จะแบบว่าไม่ได้ละเอียดอ่อนอะไรมากเพราะผู้หญิงบางทีเขาจะมีความ sensitive อ่อนไหวไงครับผมว่าผู้ชายทุกคนก็มีผมก็มีครับแต่แค่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดในแบบฉบับของเราผมเชื่อว่าทุกบ้านก็มีความแบบ ความมุ้งมิ้งความโรแมนติกความใส่ใจเหมือนกันแหละนะครับ ก็พยายามเป็นตัวของตัวเองครับ ความรักมันแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านครับ ขอให้แบบผ่านพ้นวิกฤตของโควิด แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีลูกด้วยเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุด เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่เราได้อยู่ด้วยกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับเขาให้มากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาโตขึ้นมาสมมตินะครับ เขาอาจจะติดเมียไม่อยากอยู่กับเราเลยก็ได้
อืม
อาจจะติดแฟนถูกไหมพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราแบบว่าได้อยู่กับเขาได้แบบกอดเขาได้หอมเขา พอโตขึ้นเขาอาจจะไม่อยากหอมเราเหมือนตอนเด็กๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บเกี่ยวความรู้สึกของ บรรยากาศแบบนี้เอาไว้เยอะ
ครับครับสุดท้ายนี้จะ plan ไว้กี่คนฮะน้อง
ๆ หมายถึงลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็สักสักสองดีกว่าครับ เมื่อมีแบบพี่มีมีพี่แล้วก็อาจจะต้องมีน้องอีกสักคนหนึ่ง
อืม
ก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะมีอยู่แล้วครับ ก็รอลุ้นกันนะครับนะครับ ฝากด้วยฝากน้องกราฟด้วยนะครับ นะครับ น้องใหม่นะครับเพิ่งมาช่วงนี้แบบว่าดารงดาราก็แบบมีน้องกันเยอะแยะเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็ฝากน้องกราฟไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะครับ
เดี๋ยวนี้มีทำไอจีอะไรให้น้องกราฟยัง
มีแล้วครับตามได้เลยครับก็คือ
อ่ะขอ ขอชื่อหน่อยขอชื่อชื่ออะไรชื่อไอจีอะไร
กราฟ underscore กรทัศน์ครับ G R A P H underscore G O N T U T H กราฟกรทัศน์ครับ
ไปตามก็ได้
มีแฮชแท็กไหมมีแฮชแท็กไหม
ฝากตามด้วยครับ
แฮชแท็กแฮชแท็กอะไรเอ่ย
แฮชแท็กเหรอครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดสวัสดีกราฟ
อืมสวัสดีกราฟ
เออ
เข้าไปได้เลย
ใช่ไหม
เหมือนสวัสดีครับอะไรเงี้ยครับ แต่เป็นสวัสดีกราฟอะไรเงี้ยครับประมาณ
ได้ครับได้พี่ยินดีกับคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับยินดีเลยครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คมากๆเลยนะครับขอบคุณดาราเดลี่มากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีโอกาสแบบว่าน้องออกไปได้จะพาไปเยี่ยมดาราเดลี่นะครับพี่แจ๊ค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับ ครับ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 
นะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสาและคุณสีด้วยจริงๆนะคะ เพราะเจ้าตัวเล็กหน้าตาจิ้มลิ้มมาก ขอให้ลูกชายสุดที่รักไม่ดื้อไม่ซนเป็นที่รักของพี่ป้าน้าอาในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับทุกคน เอาไว้สถานการณ์โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่ อย่าลืมพาเจ้าแสบมาหาเราตามสัญญานะคะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้ว กลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิม สิบเจ็ดนาฬิกา วันนี้ทันต้องขอตัวไปส่องความน่ารักของน้องกราฟต่อแล้ว สวัสดีค่ะ